กำลังใช้วิชาอาคม
จะเรียกผีกูออกมา
ปลาทูไม่กลัวหรอก
หักคอมึงให้หมดเลย เฮ้ย อะไรวะ
ปลาทูไม่กลัว
เฮ้ย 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 เฮ้ย
หมดแล้ว
เฮ้ย อย่ายุ่งกับกู หนีแล้ว ไป ไปกู
ทุกคน
อย่ายุ่งกับกู
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับปลาทูนะครับ วันนี้เนี่ยปลาทูเนี่ยจะพาทุกคนมาแนะนำรู้จักกับคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาชื่อว่า
ก้างครับ
เขาชื่อก้างนะครับ ทุกคนนะ วันนี้เนี่ยน้องปลาทูเนี่ยก็จะพาทุกคนอ่ะไปดูเจ้าทองอินอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ เมื่อวานเนี่ยเขาเนี่ยได้หายตัวเข้าไป น่าจะในถ้ำนะทุกคนนะปลาทูไม่ได้ข้ามไปนะวันนี้เนี่ยปลาทู และเพื่อนร่วมเดินทางเนี่ยก็จะมาจับเขาอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คนนี้เนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์ของท่านมูเซอร์นะครับ ทุกคนครับ ก็ใช่ครับ ก็ทุกคนนะ ก็เดี๋ยวปลาทูน่ะ จะรีบเดินทางเข้าไปยังจดหมายนะทุกคนนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ปลาทูขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ปลาทูด้วย ไป โอเคนะทุกคน วันนี้เนี่ย เดี๋ยวปลาทูน่ะ จะเดินทางเข้าไปที่ปลาทูมานะ ก็วันนี้นะปลาทูได้นำโทรศัพท์ของพี่เสือมานะทุกคน พี่เสือบอกว่าให้ติดตัวไว้ปลาทูก็เลยเก็บไว้นะทุกคนนะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ปลาทูกับเพื่อนก้างน่ะ จะจับได้หรือเปล่า ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ปลาทูและเพื่อนด้วยนะ ใช่ไหม เสียงเขาน่ารักไหมทุกคน เขาชื่อก้างนะ เพื่อนผมเนี่ยเขาชื่อก้าง ส่วนผมปลาทูไม่มีหาง ทุกคนดูสิ ข้างล่างเนี่ยลึกมาก เหมือนเป็นหน้าผาเลย ใช่ไหมกั้ง ท่านโมเสสน่ะ ก็ได้หาเสื้อให้เขานะ ตอนที่เขามาน่ะ เขาไม่มีเสื้อไม่มีอะไรเลยนะทุกคน วันนี้น่ะ ทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้ปลาทูด้วยนะ ว่าปลาทูจะจับได้หรือเปล่า ใช่ไหมกั้ง นะ วันนี้น่ะปลาทูน่ะได้นำของวิเศษมาด้วยนะทุกคน เดี๋ยว พอถึงเวลาเนี่ยปลาทูจะจัดการให้ทุกคนดูนะ ชูไนนะ อ่ะก้างถือไว้ด้วยนะ ทุกคนนะ เราได้เอาของมาให้ก้างด้วยนะ ให้เขาเตรียมตัวพร้อม ก็จะเป็นผ้าถุงประจำเดือนนะทุกคน ก้าง ก้าง เบาๆนะ
เหม็นมากเลย
ได้เหรอ เดี๋ยวเรานั่งดูตรงนี้ก่อน รอเขาออกมาก่อนนะ ทุกคน มือถือปลาทูก็ใช้เริ่มเป็นแล้วนะ พี่เสือเนี่ยสอนปลาทูหมดแล้ว ทุกคนเหมือนว่าปลาทูจะเห็นอะไรบางอย่าง ที่ไม่คาดฝัน ทุกคนเห็นขาใครไหม ทุกคนรอดูนะ ว่าปลาทูน่ะจะจัดการเจ้าทองอินยังไงนะ ทุกคนรอดูเลย พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว เริ่มนะ เพราะว่าปลาทูเนี่ย เหมือนว่าจะเห็นเขาแล้ว ก็ ทุกคนพร้อมยังครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ปลาทูด้วยปลาทูจะเริ่มทำพิธีของปลาทูแล้วนะ ตอนนี้ปลาทูยังเห็นไม่ค่อยชัดเจน แต่เดี๋ยวปลาทูขอลองทำพิธี ดูก่อนว่าจุดที่เขาอยู่ตอนนี้เขาอยู่ตรงไหน ทุกคน เหมือนว่า ปลาทูน่ะจะเจอเขาแล้ว แกไม่ต้องแอบหรอก เจ้าทองอิน
เริ่มปรากฏตัวมาแล้ว
ก้างพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มานี่มาก้าง เราจะใช้อาวุธที่
เดี๋ยวให้มา
ใช่ นะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้อาวุธที่พี่เสือให้มานะ ทุกคนรอดูเลย ว่าจะสนุกแค่ไหน ในการจับเจ้าทองอิน ถ้าปลาทูจับเจ้าทองอินได้ ท่านมูเซอร์จะให้รางวัล จะให้รางวัลปลาทูด้วย ไปทุกคนพร้อมยัง มาแล้วทุกคนนะ นี่ พี่เสือได้ให้ของเล่นอันหนึ่งมา ก็จะทำให้เจ้าทองอินน่ะปรากฏตัวได้นะทุกคน ตอนนี้ปลาทูก็ยังไม่เห็นหรอก แต่อีกไม่นานปลาทูจะเห็นแล้ว ทุกคน นี่นะ สิ่งนี้คืออะไรก็ไม่รู้ นี่ทุกคนดู นะ พี่เสือบอกว่าให้จุดตรงนี้ นี่นะ แล้วก็จะมีไฟขึ้น ก็เล็งไปหามัน ไม่รู้ว่าจุดไหนนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะทุกคน ปลาทูไฟแช็กก่อน ก้าง ถือให้หน่อยนะ ถือมา ถือให้เห็นปลาทูนะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน นี่ ทุกคนดูสิ คืออะไรก็ไม่รู้ พี่เสือไว้จุดตรงนี้ ปลาทูก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรก แป๊บหนึ่งนะ ก้าง รอดูนะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ ทุกคนได้ยินไหม
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ออกมาได้แล้วทองอิน ทุกคน ทองอินเขาออกมาแล้ว
อยู่ดีๆมาตามรังควานกู
มาปรากฏตัวแล้วอ่ะ
กลับ เฮ้ย ใครแก้เชือกวิเศษให้ คนนั้นเขามีวิชาเก่งกล้ามากเลยนะ
กูสายอยู่ดีๆมาตามรังควานกูอีก
เอาไงดีอ่ะ
ควันเต็มแล้วทุกคน
มันคือเหี้ยอะไรวะ
ของเล่นครับ กับปลาทูเธอ
กลับไปอย่ามายุ่งกับกู
ปลาทูจะเรียกครั้งสุดท้ายอย่าให้ปลาทูต้องใช้กำลัง
กูอยู่ดีๆอย่ามายุ่งกูอีก
กลับกับปลาทูนะ
ออกไป
ทุกคน
อย่ามายุ่ง
ไม่เป็นไรเหลืออีกอันหนึ่ง แต่ปลาทูจะจัดการเขานะเหลืออีกอันหนึ่งนะทุกคน ตั้งถือ
หนูก็เล่นด้วยดิ
แป๊บหนึ่งนะ
ไป
ทำอะไรอ่ะ
กำลังใช้วิชาคม
จะเรียกผีกูออกมา
ปลาทูไม่กลัวหรอก
หักคอมึงให้หมดเลยเฮ้ย อะไรวะ
ปลาทูไม่กลัว
เฮ้ย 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 เฮ้ย
พอแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
อย่ามา
ต่อไปเราต้องใช้ ความรุนแรงกับเขาแล้วก้าง ก้างพร้อมไหม
พร้อมครับ
ยิงอะไรใส่กูวะ
ออกมาเถอะมา ปลาทูพร้อมแล้ว
แสบมากๆเลยเว้ย โอ้ย
ทองอิน
อย่ามายุ่งกับกู
กลับกับปลาทูเถอะนะ ปลาทูขอร้องปลาทูไม่อยากใช้กำลัง
กลับไป
ถ้าไม่กลับกับปลาทูปลาทูจะต้องใช้กำลังแล้วนะ
โอ้ยยิงอะไรใส่กูวะกูแสบหลัง
แสบให้จำถ้ามูเซอร์บอก กลับกับปลาทูเดี๋ยวนี้
กูไม่ไป กูไม่อยากกลับไปเป็นทาส ไอ้มูเซอร์
อย่ามาเรียกท่าอาจารย์ผมแบบนี้นะ
อย่ามายุ่งกับกู
ปลาทูไม่ชอบ
อย่าตายแล้ววันนี้
กั้งถือกระเป๋าให้หน่อย
แสบหลังมากยิงเหี้ยอะไรใส่กูวะ
กลับกับปลาทูไหม
อย่ามายุ่งกับกู
โอเค ไม่กลับกับปลาทูไม่เป็นไร ก็ทุกคน
ไป
ระวัง
เขาใช้
ไป
อ้าว
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปลาทูขอใช้กำลังหน่อยนะ
อย่ามายุ่งกับกู
กั้ง ข้ามน้ำไปจับเขามาเลย
กูไม่อยากกลับไปเป็นทาสไอ้หมูเสือ
อย่ามาเรียกพระอาจารย์ปลาทูแบบนี้นะ
กูเคยจะจับเด็กกินไอ้หมูเสือก็ยังมายุ่ง
นั่นมันท่านอาจารย์ของผม กั้ง
เด็กที่กูจำมาได้มันก็หนีไปแล้ว ไอ้ตัวดำๆไอ้พลาย ไอ้กูแสบหลัง
กั้งแล้ว เขาจะหนีเข้าไปแล้ว นี่มันชื่อคนของปลาทู
เอ้ย เอ้ย
เดือน
เอ้ยใช้อะไรคุมหัววะ
มานี่เลย
เฮ้ย เอ้ย อะไรคุมหัวกูวะ เฮ้ย
ปลาทูประจำเดือน
เอ้ย ของกู ของกูเสื่อมหมดแล้ว
ของที่พี่ชอบไง
เฮ้ยเอาออกไป
ชอบไหมครับ
ของกูเสื่อมหมดแล้ว
พระอาจารย์บอกว่า
เฮ้ย
ของไม่ดี
เอ้ย
ปลาทูก็เลยเอาออกให้
ไอ้เด็กสองคนนี้ เอาออกไป เอ้ย
ของชอบพี่ไม่ใช่เหรอ
ของกู ของที่กูสะสมมา
เดี๋ยวแรงก็ยังหมดแล้วกั้ง
รู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงเลย เอาออกไป
กั้งนวดให้
เฮ้ย เอาออกไป เอ้ย
กั้งนวดให้เขาหน่อย
กลางวันปวดใจนะ
มาตกใจไป กลับกับปลาทู
เอาออกไป
กลับเถอะ
กลับไปนอนนอนขังไว้
ท่านอาจารย์รออยู่
อ่ะกั้งมัดตัวเขาไว้
เอาอะไรคุมหัวกูวะ หมดเรี่ยวแรงเลย ไอ้เด็กเวร
มากั้งยกเขามา ทองอินบอกแล้ว พูดดีๆไม่ชอบ ต้องใช้กำลัง
หมดเรี่ยวหมดแรงแล้ว
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
โอ้ย
ตัวก็หนัก
เออเออเออใช้อะไรคุมหัว
ปลาทูไม่อยากใช้กำลังหรอกนะ
เออเออ
กั้งยกเข้ามา
ใช้อะไรคุมหัวกูวะกูไม่อยากกลับไป กูไม่ไป ไป
ไม่ไปก็ต้องไป
กูไม่ไป
ไปก็ต้องไป
ไป
ท่านอาจารย์รออยู่
กูไม่อยากกลับไป
ปลาทูขอใช้กำลังหนึ่งหมัด ไป
เอาอันนี้ออกไปกูไม่เอา
คุมหัวเขาไว้
โอ้ยใช้เหี้ยอะไรคุมหัวกูวะ
ไป ลากเขามา
กูไม่ไป กูไม่อยากกลับไป
อยากกลับก็ต้องกลับ
เออ
ท่านอาจารย์เขารอนานแล้ว
อ่ะ
ปลาทูบอกแล้วอย่าให้ปลาทูต้องใช้กำลัง ปลาทูไม่ชอบใช้กำลังเลย
เอาออกไปกูไม่เอา
คุมหัวเขาไว้
ของที่พี่ชอบไง
พี่ชอบไหม
พี่ชอบทำคนอื่นน่ะ
กูไม่เอา
การหมดสติแล้ว ไว้
กูไม่เอา
รอสักแป๊บหนึ่งก้างร้อยของหมดตัวก่อน เดี๋ยวเราค่อยลากเขากลับไป จุกไหมหมัดของปลาทูเนี่ย ชอบไหม
ดูดิมีอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ข้างใน
ไหนอ่ะ
เหมือนกระดูกคนเลยอ่ะ
ทุกคน เขาเนี่ยไม่ได้มี
กูไม่เอา
เขาไม่ได้มีของดีอะไรเลยหรอกนะทุกคน เขาเนี่ยจับ พวกคนป่านะมาเป็นทาสรับใช้ของเขา
มึงรู้ได้ไง
คิดว่าปลาทูไม่รู้เหรอ
ไอ้เด็กนี่
ปลาทูจะฉลาดกว่าทองอินอีกนะ
กูจะเอาคืนมึงให้ได้ไอ้เด็ก
จับคนไปเป็นทาส
เว้ยนี่เอ้ย
คนไม่ดี คนไม่ดี เดี๋ยวเรารอของหมดตัวก่อนนะก้างเดี๋ยวเราค่อยกลับไปกินขนม ปลาทูบอกแล้วปลาทูไม่อยากใช้กำลัง ปลาทูบอกแล้ว ลากเขามากั้ง
เอาออกไปกูไม่เอา
คุมไว้
เออ เออ กูไม่อยากไป เฮ้ย อย่ายุ่งกับกู จะหนีแล้ว ไป ไปกู
กั้ง
เออ
จับไว้ จับไว้นะกั้ง
เออ ไปกู หมดแรงแล้ว ไปกู
ทุกคน
อย่ายุ่งกับกู
อย่าให้ปลาทูต้องใช้กำลัง
เจ็บมาก
มัดตัวไว้กั้ง
ไปกู ไปกู คืนนี้กูจะให้ผีที่กูเลี้ยงมาหักคอพวกมึงให้หมด
คิดว่าปลาทูกลัวไหม
ไอ้เด็กเวร
คิดว่าปลาทูกลัวหรือเปล่า
ไปกู
คิดว่าปลาทูไม่มีของดีเหรอ
เออ ไปกู
ทองอินอย่าดูถูกปลาทูนะ
เออ เออ ไปกู เจ็บ
พร้อมยังกั้ง
กูไม่อยากกลับไป กูทำอะไรไม่ได้ดังใจ ไอ้ทองอิน มันเอาตัวกูไป ให้กูไปเฝ้าอะไรก็ไม่รู้
ใครนะ
บ้านั่น
ใคร
ไอ้มูเซอร์
ทำไม
มันจับตัวกูไป มันให้กูไปทำอะไรก็ไม่รู้ กูไม่อยากกลับไปเฝ้าอะไรทั้งนั้น
ฉัน
กูไม่อยากกลับไปเป็นทาสมันด้วย
ปลาทูไม่เชื่อ แกนั่นแหละที่เป็นคนไม่ดี
ปล่อยกู
ท่านมูเซอร์เป็นคนดี
โอ้ จะหนีให้ได้
กั้ง ตั้งหมัดดิกั้ง
เออ ปล่อย
ปลาทูให้ ปลาทูชอบมากเลย
จุกอ่ะ
ชอบไหมกั้ง บอกแล้ว คิดว่าปลาทูไม่มีของดีอะไรเหรอ จับเลยกั้งอะ ลากกลับไปให้ท่านมูเซอร์เลย มาเลย
ไม่อยากจะไป
ปลาทูบอกแล้วอย่าลองของกับปลาทู
กูยังเจ็บขาไม่หายเลย
ทุกคนดูสิครับ คนไม่ดีต้องเป็นอย่างนี้
เอาออกไป เอาออกไปกูไม่เอา
พอละกั้ง ของมันน่าจะหมดตัวละ
เรี่ยวแรง กับของพันนี้ จะพากูไปไหนวะ
พากลับไปหาท่านมูเซอร์ ไปกลับกับปลาทูเถอะนะ ปลาทูไม่อยากใช้กำลังแล้ว
ท่านอาจารย์คิดถึง
กูจะหนีจากมึง ทุกเมื่อกูมีโอกาส
ไปเลย ดึงเขาไปเลย
กูจะไม่ยอมเป็นทาสของมึง
กั้ง กั้ง โตไปเนี่ยอย่าทำตัวเหมือนแบบนี้นะ รู้ไหม รู้ไหมครับ กั้งนะเขาอายุน้อยกว่าปลาทูอีกนะทุกคน ไป
ท่านอาจารย์รออยู่
อร่อย
กูจะหนีจากมึงทุกเมื่อที่กูมีโอกาส สัญญาเลย
น่าจะนอนฝันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมั้งใช่ไหม ใช่ไหมทองอิน ไปอย่าอู้
กูหมดเรี่ยวแรงแล้ว
คิดถึงท่านอาจารย์ไหม
มาจะถือให้ เอาซ้อมเลยไม่กลับ
โอ้ยกูไม่เอากูจะไปแล้ว
คิดถึงท่านมูเซอร์ไหม
กูไม่คิดถึงอะไรทั้งนั้น เว้ย
กลับไปเดี๋ยวก็ได้คิดถึงนะไม่ต้องห่วง โอเคนะทุกคน เดี๋ยว ปลาทูเนี่ยจะเดินทางกลับก่อนนะทุกคนนะ ก็ ก้างหนาวก็ได้พาเขากลับแล้วนะทุกคนบ๊ายบายก่อนละก้าง
ได้ครับ
ครับ
เว้ยทำเหี้ยอะไรวะ
ไปนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ปลาทูขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย